สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ
วันนี้นะครับพวกเราก็กลับมากันอีกแล้วครับกับรายการ NBP
NBP
Like สาระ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 
ไร้สาระละละละ
วันนี้นะครับอากาศร้อนๆอย่างนี้ เรามากับหัวข้อนี้เลย
หัวข้อเรื่อง
ถนนร้อนครับทำให้ยางระเบิดจริงหรือเปล่า
อันนั้นน่ะสิ จริงหรือเปล่าพี่
มโนกันเองหรือเปล่าว่า
อ่ะคิดไปเองว่า
ถนนร้อนๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ขับไปอย่างเงี้ยยางระเบิดตุ้ม
ครับ อ่า
แบบจริงเหรอ
อ่ะ
เราขอบอกตรงนี้เลยว่า ไม่จริงครับ
ว่า ไม่จริงนะครับ
ก็คือถนนร้อนเนี่ย มันไม่สามารถให้ทำให้ยางระเบิดได้ครับ เราอาจจะดูหนังกันมากเกินไป หรือดูการ์ตูนมากเกินไป ก็คือไม่จริง
อ่าฮะ
แต่ว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดยางระเบิดเนี่ยครับ มีอยู่ด้วยกัน7หัวข้อ
อ่าเป็นหัวข้อครับผม
หัวข้อแรกก็คือ ยางหมดอายุการใช้งานครับ เช่น แก้มยางครับ มีรอยครับ แตกลายงาบวมฉีกขาด หรือว่าดอกยางหมด ก็คือ มันหมดสภาพแล้วอะแต่เราก็ยังขับอยู่อะอันนี้ไม่ดีนะ
อ่า
ถ้ารู้ว่ายางหมดเนี่ย คุณควรเปลี่ยนเลย
ครับผม
มาข้อที่2
ครับผมข้อที่สองนะครับผมก็คือยางเก่าเก็บนะครับผมหรือมันเรียกได้หลายอย่างอ่ะไม่ว่าจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์หรือว่าแบบยางปีเก่าๆที่มันเกินระยะอย่างเช่นตอนเนี้ยปี2022นะพี่
ใช่ครับ ใช่ ครับ
เรายังเอายางปี2016 17
ใช่
15มาใช้เนี่ยอันนี้ก็เสี่ยงนะครับผม
เสี่ยงครับเสี่ยงมากด้วย
จริงครับ
ต่อไปครับ ข้อที่3ครับ ขับรถครับ โดยใช้ความเร็วเกินพิกัดครับ ที่เขากำหนดไว้ ก็คือ รถเนี่ยกำหนดไว้120กิโลเมตรใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
เรากดไป200เลย
อ่าเกิน
แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่ายางเรามันสภาพดีไหมแบนไหมอะไรไหมแข็งหรือเปล่า แต่เราจะเหยียบเร็วๆเลย
อ่า
จนยางมันระเบิด
อ่า
นะอันนี้ก็อันตรายมากนะครับคือเราใช้ความเร็วสูงแล้วยางระเบิดเนี่ยอันตรายมากเลย
ครับผม อ่า
นะครับ ต่อไปครับ
โอเค ข้อต่อไปนะครับผมก็คือบรรทุกน้ำมันเกินค่าที่กำหนดเอาไว้นะครับในส่วนของตัวยางเองเนี่ยเขาจะมีกำหนดเลยนะแบบเขียนข้างๆเลยนะพี่ว่าแบบน้ำหนักนี้เขารองรับได้เท่าไหร่บางทีเนี่ยคือเราแบบ คือเราไม่รู้หรอกว่ารถเราเนี่ยที่เราใช้อยู่เนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่อะไรเงี้ยพี่หรือว่าคนเรานั่งกี่คนบรรทุกของกี่ครั้งพี่คือเราแบบเราไม่รู้เลยไงพี่บางทีเราก็อาจจะมีแบบหละหลวมได้บ้างอะไรประมาณ
ใช่ ใช้ผิดประเภท
อ่าใช่ใช้ผิดประเภทครับ
ใช้ผิดประเภท ต่อไปนะ ข้อนี้ท่านผู้หญิงหลายคนงงกันมากก็คือ
คือ
สูบลมยางไม่ถูกต้อง
แล้วสิ่งที่ถูกต้องทำไงพี่
ก็คือเราควรศึกษาว่ารถเราเนี่ยล้อขอบเท่าไหร่ยางยังไงและเติมลมเท่าไหร่เวลาเราไปปั๊มอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาจะมีให้กดค่าลม
ใช่ครับ อ่า
35 40 32อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องรู้ว่ารถคุณขอบเท่าไหร่ยางยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางคน ล้อเดิมก็เติมเท่านี้บางคนไปเปลี่ยนล้อเป็น17 18ก็ต้องเติมตามเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ตาม โอเค
ครับต่อไปครับ
ครับผม ต่อไปครับ
ต่อไปครับ ยางร้อนจัดครับเนื่องจากครับเบรกติดที่ล้อ คือ
คือมันเป็นยังไงพี่
ถ้ายกตัวอย่างเลยก็คือเหมือนรถ
อ่า
circuit นั่นเองก็คือ
ครับ
เราใช้เบรกเยอะพูดง่ายๆเลยก็คือเหมือนรถ circuit เนี่ยเขาก็จะขับ
ขับเข้าโค้งแบบให้ความเร็ว
หลายๆรอบใช่ คือเขามีโค้งเยอะเขาก็จะ ความเร็วด้วยเบรกด้วยแล้วเขาจะใช้เบรกเยอะมันก็ทำให้เบรกร้อนร้อนจัดมากเลยคุณลองดูว่า
ด้วยอ่ะ
ถ้าเห็นในรายการแข่งเนี่ยเบรกเวลาเขาเบรกเนี่ยเบรกมันจะแดงเลย
ใช่เพราะว่ามันร้อนจัด
เบรกมันใช่มันจะร้อนเลยก็คือเป็นอันตรายครับการทำให้รถคุณเนี่ยเกิดไฟไหม้ได้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ใกล้ยางไง
อ่า ใช่พี่
ใช่ครับ สุดท้ายนะครับกรณีที่คุณเนี่ยขับรถไปแล้วยางระเบิดเนี่ยคุณต้อง มีสตินะอย่าเสียสติหรือแบบตกใจคุณควรตั้งสติแล้วก็
คนนี้จะจับในส่วนของพวงมาลัยให้มันแน่น
ใช่จับแน่นๆแล้วก็แบบค่อยๆพยุงรถเข้าข้างทางนะครับ
ครับ
ด้วยความห่วงใยครับจากพวกเราครับจากผมไมค์ NBP ครับ
และผมเบนซ์ NBP ครับ
วันนี้ก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะได้สาระนะครับที่ไร้สาระครับแต่มีสาระนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ
ที่อะไร ครับ
วันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ